โจทย์ ขา เข้าปวดฉี่ อยากพูดทุกเรื่อง ฉันรู้ทุกเรื่อง ก็จะเฉลย แล้วก็จะเฉลย ดูนะคะ ข้อแรก เอาแล้วนะ เฉลยแล้วนะ แก๊สไนโตรเจนมอนอกไซด์นะทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจน เกิดสมการอย่างนี้เขียนมาให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเริ่มต้นบรรจุแก๊สไนโตรเจนมอนอกไซด์เนี่ยนะคะใส่ลงไป แยกกัน ให้รูปมาด้วย ใส่ NO ไว้ด้านหนึ่งที่ใหญ่กว่านะคะแล้วก็ใส่ออกซิเจนไว้อีกด้านหนึ่งนะคะมีก๊อกปิดไว้ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆเปิดก๊อกให้แก๊สทั้งสองวิ่งมาทำปฏิกิริยากัน โดยกำหนดให้อุณหภูมิคงที่ที่ 25 องศาซีนะคะหลังจากทำปฏิกิริยากันเรียบร้อยแล้ว ถามความดันรวม ถามความดันรวม นะคะความดันรวมจะเท่ากับเท่าไหร่ จะใช้สูตรไหนดีหาความดันรวม มาเลยเห็นไหมได้ยินแว่วๆมาเลย PV เท่ากับ nRT สูตรหากินเลยนะคะ ไม่รู้อะไร PV เท่ากับ nRT ไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยหาตัวมาเติม คราวนี้ครูถามก่อนว่า เราจะหาความดันเนี่ยความดันของแก๊สเนี่ยเกิด จากความดันของแก๊สหลาย ๆ ตัวรวมกันใช่ไหมคะ แล้วสาร2ตัวเนี่ยแก๊ส2ตัวนี้เนี่ยเวลาเราปล่อยให้มันมาเจอกันปั๊บเนี่ยมันมีการทำปฏิกิริยากันนั่นแสดงว่ามันต้องหายไปใช่ไหม เราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราเอาแก๊ส2ชนิดมาผสมกันเนี่ยเกิดแก๊สใหม่เท่าไหร่แล้วก็มีแก๊สเดิมเหลืออยู่เท่าไหร่ใช่ไหมคะก็ต้องดูจากสมการด้วย เราบอกว่าสมการอัตราส่วนการทำปฏิกิริยากันคือเท่าไหร่2ต่อ 1แล้วก็เกิดผลิตภัณฑ์2ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าไอ้ที่เรามีเนี่ย NO เรามีอยู่4ลิตร P เท่ากับ 0.5 ออกซิเจนเรามีอยู่2ลิตรความดันเท่ากับ1เนี่ยพอเปิดมาเจอกันปั๊บเนี่ยมันเหลืออะไรอะไรเหลืออะไรหมดทำปฏิกิริยากันน่ะ ใครเหลือใครหมด เหลือน่ะเหลือเท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่ตัวไหนเหลือตัวไหนหมดบอกมา
โอเหลือ โอ เจนหมดครับ
คิดว่าใครจะหมดคิดว่าใครจะเหลืออะ
ออกซิเจนครับ
ใครเหลือนะ
NO เหลือครับ
NO เหลือ
หมดครับ
หมดทั้งสองตายตายตายมันมีไม่เท่ากันดูนะคะอัตราส่วนของการทำปฏิกิริยาก็คือ2ต่อ1แล้วเรามีเท่าไหร่เนี่ย เรามีเท่าไหร่4คูณ5 4คูณ 0.5 ได้เท่าไหร่4คูณ 0.5 ได้2อ่ะอันนี้2คูณ1ได้2เห็นไหมคะทำไมครูถึงเอา P กับ V คูณกัน เพราะว่า หา N ใช่ไหมคะหาจำนวนโมลใช่ไหมคะเท่ากับ PV ส่วน RT ใช่ไหมคะเมื่อกี้ R คือค่าคงที่ที่อุณหภูมิคงที่ไหมคะคงที่เพราะฉะนั้นถ้าครูเอา P กับ V คูณกันครูจะได้จำนวนโมลเทียบกันได้เลยใช่ไหมคะ เทียบกันได้เลยของ2ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นจากตอนนี้เนี่ย นะคะจากตอนนี้ที่เรามีเนี่ย2ต่อ2แต่ปฏิกิริยาที่เราใช้จริงคือ2ต่อ1เพราะฉะนั้นใครเหลือใครหมด 2 ต่อ 1อ่ะออกซิเจนจะต้องเหลือออกซิเจนเหลือเท่าไหร่ ออกซิเจนจะต้องเหลืออยู่1ใช่ไหมคะและตัวที่หมดก็คือตัวนี้หมดเพราะฉะนั้นความดันรวมหนูจะต้องคำนวณ NO ด้วยไหม ไม่ต้องนั่นแสดงว่าความดันรวมที่เกิดขึ้นจะต้องเกิดระหว่าง NO2 กับออกซิเจนที่เหลืออยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหาความดันของออกซิเจนที่เหลือกับความดันของ NO2 ที่เกิดขึ้นเราก็จะได้ความดันรวม ไม่มีข้อถูก ตอบเท่าไหร่ก่อนเอาตัวเลขก่อนเตรียมใจไว้
ต่อ
2.5 1.7 0.25
เอามาจากไหนเนี่ย เอาตัวเลขมาจากไหนอ่ะ
เพื่อนข้างๆแถว
เอาตัวเลขมาจากไหนคะ
ทำได้ค่ะ
เอาตัวเลขมาจากหอขนม โอเคค่ะเอาขูดเอาหวยนี่เหรอคะ
ตอบ10ค่ะ
เราก็หาความดันของตัวที่มันเหลือก่อนใช่ไหมคะ เอาเริ่มต้นหาความดันที่มันเหลือของออกซิเจนก่อนก็แล้วกันนะคะออกซิเจนเริ่มต้นเนี่ย P1 V1 เท่ากับ P2 V2 เนาะคราวนี้ P1 เนี่ยมันอยู่ในไหนล่ะ มันอยู่ในนี้ใช่ไหมเนี่ย2มันอยู่ใน 2 PV เนี่ยก็คือ2คูณ1เนี่ยใช่ไหมคะ ถูกไหม2คูณ1ใช่ไหมคะ แล้วพอเปลี่ยนไปเปิดลิ้นตรงนี้ปั๊บออกซิเจนกระจายมาฝั่งนี้ด้วยเพราะฉะนั้นปริมาตรเปลี่ยนไหมคะ เปลี่ยนปริมาตรก็จะกลายเป็น4บวก2เป็น6ถูกไหมคะก็ย้าย6มาหาร2ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นความดันของออกซิเจนอันใหม่ก็จะเท่ากับ1ส่วน3 1ส่วน3ใช่ไหมคะพอมา NO 2 ที่เกิดขึ้นเพราะ NO มันหมดแล้วใช่ไหมคะNO2 มันก็คืออัตราส่วนเดียวกันกับ NO ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นใช้เท่าไหร่ก็เกิดเท่านั้นถูกไหมคะคุณมีเท่าไหร่คุณมี4คูณกับ 0.5 ใช่ไหม ก็คือ2ใช่ไหมคะ คุณมีอยู่2คราวนี้พอเปิดลิ้นปั๊บเกิดขึ้นกลายเป็นเท่าไหร่ อีกฝั่งหนึ่งกลายเป็นเท่าไหร่คะ ก็คือ6ใช่ไหมความดันอันใหม่ไม่รู้อีกฝั่งหนึ่งก็คือ6ใช่ไหมคะ ถูกไหมปริมาตรเปลี่ยนเป็น6แล้วเพราะฉะนั้นความดันอันใหม่ของ NO เท่าไหร่1ต่อ3เหมือนกันใช่ไหม แสดงว่าในระบบเรามีแก๊สอยู่2ตัวซึ่งมีความดันเท่ากับ1ส่วน3กับ1ส่วน3ใช่ไหมแสดงว่าความดันรวมเท่าไหร่2ส่วน3นะคะก็หาเป็นตัวเลขออกมาเท่ากับเท่าไหร่คะ6 7นะคะก็ตอบ 0.67 นะคะเราเพิ่มช้อยข้อ 5 นะคะ 0.67 มาหาเอาจากห่อขนมมาตอบครู ทำไมข้อ2มันเป็นกฎเบสอ่ะข้ามข้อ2นะคะข้อ2เป็นเรื่องกฎเบสนะคะ ข้อ3โอเคข้อ3ข้อ3แก๊สผสมระหว่างออกซิเจนกับฮีเลียมมีความหนาแน่นเท่านี้ ที่ 0.72 atm และ 300K นะคะ ก็คือให้ความดันมาให้อุณหภูมิมาร้อยละโดยมวลของออกซิเจนในแก๊สผสมมีค่าเท่าไหร่ หาร้อยละโดยมวลทำยังไง แต่ว่าเราต้องหาอะไรก่อนถึงจะได้ร้อยละโดยมวล ร้อยละโดยมวลคือหามวลก่อนใช่ไหมคะหามวลเราจะหาอะไรมันเป็นแก๊สอะ PVNRT เปลี่ยน N ให้เป็นมวลPV เท่ากับ G ส่วน MW คูณกับ RT ใช่ไหมคะ
ความดัน อะไร
MW ย้ายข้างเราจะหา MW นะ ย้ายข้าง MW เอา PV ไปเป็นตัวหารนะ ก็จะได้ G ส่วน P กับ V ใช่ไหมคะคูณด้วย RT ใช่ไหมคะคราวนี้ความหนาแน่นเท่ากับอะไรนะ ความหนาแน่นเท่ากับมวลส่วนปริมาตรเพราะฉะนั้นตรงนี้คือความหนาแน่นใช่ไหม เขาบอกความหนาแน่นมาใช่ไหมคะเราก็แทน G ส่วน V ด้วยความหนาแน่นที่เขาให้มานะคะก็คือ A ใช่ไหม คูณด้วย RT R คือเท่าไหร่อ่ะ บอกมาไหม R อุณหภูมิก็คือ300 0.08 ใช่ไหม R หารด้วย P P เขาให้มาไหม P เขาให้มาเท่าไหร่0 จุดเท่าไหร่72ใช่ไหมคะ งั้นเราแทนค่าทุกตัวลงไปเลยนะคะ ความหนาแน่นก็คือ A โจทย์ให้มานะคะ R ก็คือ 0.08 ใช่ไหมคูณด้วย T อุณหภูมิเขาให้มาหรือยัง ให้มาแล้วเป็น K ด้วยไม่ต้องทำอะไรเลยเอา300 ไปแทนนะคะ หารด้วย P คือความดันก็ให้มาแล้ว 0.72 เห็นไหมคะ นี่คือ MW คราวนี้ในระบบนี้นะมีแก๊สอยู่กี่ตัว ในระบบมีแก๊สอยู่2ตัวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น MW ที่เราหาออกมาเนี่ยเป็นตัวเลขตัวนี้เป็น MW ของใคร ของแก๊สรวมใช่ไหมคะ ก็คือของใครบ้าง ออกซิเจนกับฮีเลียมใช่ไหมคะ ถามว่ามีออกซิเจนอยู่เท่าไหร่ ฮีเลียมอยู่เท่าไหร่ เราหาได้ไหมคราวนี้พอได้ MW ออกมาแล้ว MW เท่ากับ ไม่ต้องรอครูสิ เฉลยแล้วเอามาเทียบกันสิ เอ๊ะครูไม่ให้ดูก่อน เพราะว่าครูจะให้ทำนะ เราได้ MW ของแก๊สผสมออกมาแล้วใช่ไหม เมื่อกี้ MW ของแก๊สผสมก็คือ 100A ส่วน 3 ใช่ไหมคะ คราวนี้แก๊สผสมเนี่ยผสมอะไรกับอะไร ผสมออกซิเจนกับฮีเลียมใช่ไหมคะ เขาให้เปอร์เซ็นต์มาไหม เขายังไม่ให้ แต่เขาให้หาใช่ไหมคะ เขาให้หาว่ามีออกซิเจนอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ถูกไหม เพราะฉะนั้นครูก็กำหนดเทียบกับ 100 เพราะว่าครูอยากจะหาเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ ครูก็เทียบ 100 ครูก็กำหนดว่า โอเค ครูบอกว่าให้แก๊สผสมเนี่ย 100 เนี่ยนะคะ มีออกซิเจนอยู่ x เพราะฉะนั้นฮีเลียมก็ต้องมี 100 ลบ x เห็นไหมคะ 100 ลบ x คราวนี้จะหาอัตราส่วนใช่ไหมคะ อัตราส่วนโมล หาอัตราส่วนโมลนะคะ ครูก็เอา MW ของแต่ละตัวหารตลอด กรัมก็จะเปลี่ยนเป็นโมลใช่ไหมMW เราหาแล้วไงนี่ไง MW ของสารผสมคือตัวนี้เราก็เอามาหารแก๊สผสมนะคะ MW ของแก๊สออกซิเจนรู้หรือเปล่า แก๊สออกซิเจน MW เท่าไหร่จ๊ะ ฮีเลียม MW เท่าไหร่ 4 เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะหาถ้าเอาออกซิเจนกับไฮโดรเจนผสมเอาออกซิเจนกับฮีเลียมผสมกัน เราก็จะมีค่าเท่ากับแก๊สผสมรวมใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขียนเป็นสมการออกมาเป็น 100 ส่วน 100A ส่วน 3 เนี่ย เท่ากับ x ส่วน 32 บวก 100 ลบ x ส่วน 4 หา x ออกมาคุณก็จะได้เจ้าออกซิเจนใช่ไหม เพราะ x คือน้ำหนักของออกซิเจน เพราะฉะนั้นถ้าหา x ออกมาได้เมื่อไหร่ก็จะเป็นร้อยละของออกซิเจนนะคะ หา x เลย800เท่าไหร่ตอบข้อไหน ข้อ 4 นะคะ ถูกไหมเนี่ย ถูกไม่ถูกก็ถูกล่ะค่ะงานนี้ ได้ อ่ะต่ออีกแป๊บเดียว อีก1 ชั่วโมงเนี่ยอยากจะสอนเรื่องอื่นด้วยอ่ะกดเบรกอ่ะ
ให้ดูหน่อยค่ะ
อันนี้น่ะเหรอ
ทำไมหนูหาได้ค่า x A หนูหายไปไหน
เราแค่ย้ายข้างนี้เดียวเลยเอาไปเอาไป
A หนูหายไปไหนเหรอคะอาจารย์
คะ
A
นี่ไง A อยู่ตรงนี้นะคะนี่
เอาไม่ใช่หนึ่งค่ะ
ไม่นะคะ A นะคะหนู เพราะว่า MW คือ 100A ส่วน 3 นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ 100A ส่วน 3 นะคะ โอเค แสดงว่าได้แล้วใช่ไหมเลข A นะคะ A ค่ะ ก็ได้3ส่วน A ค่ะ ฝั่งนี้ใช่ไหม ได้3ส่วน A ใช่ไหมคะ เท่ากับ ตรงนี้ก็เป็น 800 ละ 800 ลบ 7 ค่ะ 800 ลบ 7 ส่วนด้วย 32 ใช่ไหม เอา 32 ขึ้นไปเป็นเท่าไหร่ 90 เท่าไหร่ 96 A นะคะ 800 ลบ 7x ใช่ไหม ย้ายใคร ย้าย x ไปกลับข้างกันก็ได้เพราะว่าเราอยากให้ x เป็นบวกใช่ไหม นี่เอา x มานี่อันนี้มานี่ 800 ลบ 96 ส่วน a เท่ากับ 7x ได้หรือยังคราวนี้ ได้แล้วใช่ไหม ที่หนูไม่ได้เพราะว่าหนูคิดว่า a เป็นเลข0ใช่ไหมคะ จริงๆหนูก็ได้ตั้งนานแล้วแหละ ต่อไป ข้อ 4 ใช่ไหมคะ แก๊สผสมใช่ไหมเนี่ยแก๊สผสม ประกอบด้วยไฮโดรเจน 4 กรัม แล้วก็ฮีเลียม x กรัมแล้วนะคะบรรจุในภาชนะขนาด 5 ที่อุณหภูมิ 27 ความดัน 24 ถามหา x นะคะหา x x คืออะไรเนี่ย x คืออะไร นะคะ เราก็เริ่มต้นเหมือนเดิมแก๊สผสมเพราะฉะนั้น ก็ PV NRT นะคะแต่ว่า N ก็คือ N รวมใช่ไหมคะ จำนวนโมลรวมของแก๊สที่เกิดขึ้นนะคะก็จะเท่ากับ 2 อันรวมกันนะคะโมลของไฮโดรเจนกับโมลของฮีเลียมนะคะโมลของแก๊สรวมก็คือ PV ส่วน RT อันนี้งงไหมคะ มาจาก PV เท่ากับ nRT ใช่ไหม N ก็เท่ากับ PV ส่วนด้วย RT นะคะก็จะเท่ากับโมลรวมของไฮโดรเจนกับฮีเลียมนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะ P โจทย์ให้มาหรือเปล่า P เท่าไหร่ 24 ATM ไหมคะคูณด้วยปริมาตรโจทย์ก็ให้มาว่า 5 หารด้วย อุณหภูมิอุณหภูมิเขาให้มาเท่าไหร่คะ27 องศาซีนี่เท่าไหร่
300 เคลวิน
300เท่าไหร่
300 เคลวิน
300พอดีใช่ไหมโอเค คูณด้วยค่า R ก็คือ 0.08 ไหมคะ ฝั่งนี้เอาบวกกัน4ส่วน2บวกด้วย x ส่วน4ได้เท่าไหร่ 8 ส่วน 8 บวก x ส่วน 4 ใช่ไหมเอ่ย ไม่รู้ คิดช่วยกันดิไม่รู้4ส่วน2บวก x ส่วน 4ได้เท่าไหร่ ครูเขียนตามพวกนักเรียนบอกกันนี่ ครูเขียนตามแล้วบอกครูเขียนครูก็เขียนสิ
16ครับ
ก็อันนี้มันเป็น2ใช่ไหมนะคะมันเป็นส่วน4 2คูณอะไร2ก็2ได้แล้วได้แล้วฝั่งนี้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 24คูณ5หารด้วย300คูณ 0.08 ได้เท่าไหร่ จริงๆอันนี้นะก็เป็นเท่าไหร่เนี่ย2 2ก็เป็น2ใช่ไหม4ส่วน2ก็คือ2ใช่ไหม แล้วเขียนตามนักเรียน ดูซิว่ามันจะเหมือนกันไหม x เท่าไหร่ อันนี้เหมือนกันละตรงกันละ นะคะ PV ส่วนด้วย RT อันนี้ก็คือเป็นจำนวนโมลรวมใช่ไหมคะ ฝั่งนี้เป็นจำนวนโมลของแก๊สแต่ละตัวเอามาบวกกันใช่ไหมคะ คูณกันหารกันออกมาได้ 5 เท่ากับ 2 บวก x ส่วน 4 อันนี้ตรงกันนะ ไม่มีใครงงนะ แก้สมการหาค่า x x เท่ากับ 12 นะคะ มันจะยากตรงบวกลบเศษส่วนเนาะ เรางงเนาะ แล้วก็มันก็ยากตรงอ่านโจทย์ไม่รู้ว่าเขาให้อะไรเขาถามอะไรเนาะ ข้อ 30 นะคะ ทดลอง ต้มของเหลว A แบบกอไก่ และขอไข่ แสดงว่าไม่เหมือนกันนะกอไก่กับขอไข่เนี่ยนะคะกอไก่เปิดฝา ขอไข่ปิดฝา อันหนึ่งเปิดฝา อันหนึ่งปิดฝา ถามว่าข้อใดถูกต้อง 1 จุดเดือดของ A ในการทดลองกอไก่ สูงกว่า ขอไข่จริงไหมคะ แสดงว่าต้มแบบเปิดฝาเนี่ย เดือดยากกว่าปิดฝาจริงไหม จริงเอ้าจริงใช่ไหมจริงก็จริงนะไม่รู้นะ ติ๊กไว้ก่อนดูก่อนว่าข้ออื่นจริงหรือเปล่า จุดเดือดปกติของ A ในการทดลองกอไก่เท่ากับขอไข่มันผสมไปผสมมานะคะคราวนี้ครูถามก่อน ทำไมเราคิดว่าข้อหนึ่งถูก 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 จุดเดือดคือจุดไหนต้องถามก่อน มันก็จะไอหมดนั่นแหละ จุดเดือด จุดเดือดคือจุดที่ความดันไอ เท่ากับความดันบรรยากาศเพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดฝาไอมันก็วิ่งไปมันก็มีความดันไม่เท่าความดันบรรยากาศสักทีใช่ไหมคะก็ต้องรอนานหน่อยแต่ถ้าเราปิดฝากำหนดไม่ให้มันออกเดือดมาเป็นไอมาก็ไม่ให้มันออกเพราะฉะนั้นความดันไอมันก็จะมาออกกันอยู่ตรงนี้มันก็จะเท่ากับความดันบรรยากาศได้เร็วขึ้นถูกไหมเพราะฉะนั้นต้มแบบปิดก็จะเดือด เร็วกว่านั่นเองนะคะตอบถูกแต่หนูเดาเอานี่ก็ไม่ไหวนะ